เข้ามาสู่ช่วงที่ สอง ของ Motoring onair นะครับ guru car ช่วงนี้แน่นอนอย่างที่บอกไว้ว่าจะไปดูความเคลื่อนไหวของค่ายรถยนต์ Mazda ซึ่งก็
โอ้ร้อนแรงครับ
โอ้โหปีนี้
ร้อนแรงไฟแรง
ห้า
คือชาวบ้านเขายอดขายทรงๆตัว
ห้า
นะครับถึงก็ตกเล็กน้อยแต่มาสด้านี่
ห้า
ขายดีอยู่มากๆนะครับคือเป็นแบบนี้มาหลายปีแล้วด้วยคุณแจ็คคือบางที
เออ โอ้ไม่ธรรมดานะ อ๋อเหรอฮะ ไม่ใช่เฉพาะปีนี้เหรอ
ไม่ใช่ฮะบางทีตลาดขึ้นมันขึ้นเหมือนกันหมด
ห้า
มาสด้าก็ขึ้น
ห้า
แต่พอตลาดทรงๆตัว หรือตลาดตก
อ่า
ยอดขายมาสด้าก็ยังดีอยู่
โอ้นั่นสิ
ยังโตระดับแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมมีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณธีร์เพิ่มพงษ์พันธ์
อ๋อครับ
นะครับผู้บริหารของ Mazda เซลส์ ประเทศไทยไปถามหน่อยครับไปอัปเดตกันหน่อยว่า
โอ้ อืม
ทำได้อย่างไร
ใช่ครับไปดูเคล็ดลับซิว่าอย่างไงครับ
นะครับ ครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณธีร์เพิ่มพงษ์พันธ์นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท มาสด้า เซลส์ ประเทศไทยครับเดี๋ยววันนี้ครับเรามาอัปเดตสถานการณ์ของ Mazda กันหน่อยซึ่งมีจุดสนใจอยู่นิดเดียวคุณผู้ชมตลาดผ่านมาห้าเดือนหกเดือนนี่นะครับภาพรวมเนี่ยขายไม่ค่อยดีนะครับตลาดตกกันหมดนะครับแต่ Mazda เนี่ยยอดขายกลับโตสวนชาวบ้านเขาครับมีทีเด็ดอะไรนะครับแล้วก็แผนการตลาดของ Mazda แล้วอะไรที่เป็นส่วนให้ Mazda ประสบความสำเร็จนะครับพี่ธีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
มาอัปเดตกันหน่อยครับพี่ห้าเดือน Mazda เป็นไงบ้างฮะ
ก็เราโตขึ้น ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโดยประมาณนะครับตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤษภาคมนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากโดยเฉพาะรถยนต์นั่งนะครับตัวที่ขายหลักๆเลยนั่นคือตัว
ครับ ครับ
Mazda สองนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv ทั้งดีเซลแล้วก็เบนซิน
ครับ
ก็คือว่าเป็นช่องทางที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกทั้งเบนซินดีเซลตามตาม segment ของเขานะครับซึ่งจุดขายหลักของเราเนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องยนต์
ครับ
Clean Diesel Skyactiv D เพราะว่าเป็นรถญี่ปุ่นรายเดียวนะครับที่นำเสนอ Clean Diesel ในรถยนต์นั่งนะครับซึ่งไม่เพียงแต่
ครับ ครับ
Mazda สอง เท่านั้นก็ยังมี Clean Diesel ให้เลือกใน ซี เอ็กซ์ สาม นะครับรถ crossover compact crossover เอส ยู วี นะครับแล้วก็พี่ใหญ่ก็คือ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับซึ่งเราก็มีตัวเครื่องยนต์ Clean Diesel เช่นกันครับผม
ครับ ว่ากันตรงๆเนี่ยลายการขายของ Mazda ทั้งหมดเนี่ยอาจจะมี มาสด้าสามรุ่นเดียว
ครับ
ที่ไม่มีเครื่องยนต์ดีเซล
ใช่ครับผม
เรื่องของการที่เรามีเครื่องยนต์ดีเซลให้ลูกค้าเลือกเนี่ยครับคือการตอบรับของลูกค้าในแต่ละรุ่นเป็นยังไงครับมาสด้าสองเป็นยังไงมาสด้า ซี เอ็กซ์ สามเป็นยังไงหรือ ซีเอ็กซ์
ครับ
ห้า เป็นยังไงครับ
คือต้องต้องต้องเรียนว่า Clean Diesel เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่สะอาดนะครับ แล้วก็มีเขาเรียก character ในการขับขี่แบบดีเซลก็คือแรงบิดสูงนะครับ
ครับ
ซึ่งมันก็ได้พิสูจน์แล้วจากความนิยมที่มีต่อรถยุโรปหลาย ๆ ค่ายนะครับ ซึ่งรถการที่รถญี่ปุ่น หันมาทำ Clean Diesel ในสมรรถนะเดียวกันประหยัดเช่นกัน แต่ในราคาที่เป็นเจ้าของได้ง่ายตามสไตล์รถญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยเป็นทางเลือกที่คิดได้ว่าเป็นครั้งแรกของผู้บริโภคที่จะได้เลือกซื้อรถเครื่องยนต์
ครับ
Clean Diesel ในราคาที่เป็นเจ้าของได้กับรถญี่ปุ่น Mazda นะครับแล้วก็ประกอบกับว่า
ครับ
พฤติกรรมของผู้บริโภคเองนะครับที่ต้องเรียกว่าฉลาดเลือกฉลาดคิดฉลาดซื้อนะครับ พิจารณาเลือกซื้อรถเนี่ยเลือกทั้งการใช้งานเลือกทั้งการประหยัดเลือกทั้งราคาความคุ้มค่านะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
Clean Diesel มันก็เลยกลายเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ไม่ใช่รถถูกแต่เป็นรถที่คุ้ม
ฮะ อืม
นะครับ
อย่างมาสด้าสองเนี่ยสัดส่วนการขายเป็นอีโคคาร์นะฮะ
ครับผม
คนอื่นนี่เขามีแต่เบนซินนะครับของเรามีดีเซลด้วยสัดส่วนการขายระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินเป็นยังไงครับมาสด้าสอง
ครับ ดีเซลเนี่ยนะครับดีเซลเนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
นะครับ เหตุผลก็คือว่าจริงๆแล้วดีเซลเนี่ยเนื่องด้วยวิศวกรรมต้นทุนเองด้วยความทนทานของเครื่องยนต์ระยะยาวนานเนี่ยระบบ เทอร์โบกับ Clean Diesel เนี่ยต่างๆเนี่ยทำให้เราต้องมีต้นทุนที่สูงกว่าเบนซินเพราะฉะนั้นราคาขายของมาสด้าสองดีเซลเนี่ยเลยสูงกว่าเบนซินนะครับเพราะฉะนั้นดีเซลเนี่ยไปอยู่ประมาณสัก
ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เบนซินเนี่ยประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
ก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับพี่
ครับ
มีปัจจัยอะไรอื่นๆไหมครับในปีนี้ที่ทำให้เราในยอดขายเติบโตสวนตลาดครับ
จริงๆ นอกเหนือจากการที่เรา Clean Diesel เป็นทางเลือกรายเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตได้เนี่ยก็คือการเพิ่มเติมในส่วนของ segment เอส ยู วี
อืม
นะครับในปีนี้เนี่ยเรามีตัว crossover compact ซี เอ็กซ์ สาม
ครับ
นะครับซึ่งมันเป็นทิศทางเป็น segment ที่เติบโตนะครับแล้วก็การเปิดตัวรถ ซี เอ็กซ์ ห้า โฉมใหม่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งเพิ่มเติมลายของ เอส ยู วี ซึ่ง ในอุตสาหกรรมแล้ว เอส ยู วี เนี่ยเป็น segment ที่เติบโตสวนกระแสเช่นกัน
ครับ
มันก็เลยทำให้ Mazda เนี่ยเพิ่มเติมในส่วน segment ที่มีการเติบโตต่อยอดจากรถยนต์นั่งที่เราทำได้ดีอยู่แล้วครับผม
ครับ อืม ก็เป็น เอส ยู วี สไตล์สปอร์ตด้วยนะครับพูดถึงความสปอร์ตดีครับเห็นว่าล่าสุดเราส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขัน
ครับ
Thailand Super Series
ครับผม
ครับ
ก็ ทีมที่เราเพิ่งเปิดตัวไปสักสองสนามแรกนะครับของ Thailand Super Series ก็คือเราใช้ชื่อว่า Mazda Innovation Motorsport นะครับ
ครับ
ก็เป็นความท้าทายเป็นความตั้งใจที่เราส่ง Mazda สอง Clean Diesel นะครับสองคันนะครับเป็นรุ่น สี่ ประตูคันหนึ่งและก็รุ่น ห้า ประตูคันหนึ่งเข้าแข่งในรายการ Thailand Super Series นะครับก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราเอาดีเซล Clean Diesel ลงแข่งนะครับไม่มีใครเอาเข้าเหมือนกันครับผม
ฮะ คนอื่น น่าจะงงกันหมดนะครับคนอื่นมาเป็นมาเบนซินกันหมด
ครับ ครับผม
แต่เราเป็นดีเซล
เราก็เป็นดีเซลเทอร์โบนะครับแล้วก็เน้นโครงสร้างพื้นฐานของตัวรถมาตรฐานเดิมแต่มีการปรับแต่งให้เพิ่มแรงม้านะครับแล้วก็ ปรับแต่งในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับระบบไอการโคลงต่างๆนะครับแล้วก็จูน
ครับ
อี ซี ยูนะครับเพื่อให้อยู่ในระดับที่เราสามารถที่จะ
ครับ
ได้ชัยชนะได้นะครับ
ก็ถือเป็นความโดดเด่นนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลของ Mazda ถามอย่างนี้สุดท้ายครับพี่ธีครับครึ่งปีหลังเนี่ยครับ Mazda มีทีเด็ดอะไรเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างครับ
ครึ่งครึ่งปีหลังนะครับเราก็คงจะเน้นในเรื่องของการทำกิจกรรมส่งเสริมการตลาดและการขายนะครับการจัดแคมเปญนะครับเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสรถเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราพยายามที่จะเข้าหากลุ่มลูกค้าของเราให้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 แน่ใจว่าลูกค้าเราได้รับข้อมูลเพียงพอในการตัดสินใจซื้อรถนะครับ
ครับ ครับ
จะบอกว่าเคล็ดลับเคล็ดลับของ Mazda คือการให้ข้อมูล ให้ลูกค้าได้อย่างเพียงพอทำให้ลูกค้ามั่นใจและที่จะตัดสินใจซื้อรถ Mazda นะครับเพราะฉะนั้นช่องทางในการเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารแล้วก็
ครับ
activity กิจกรรมต่างๆเนี่ยมันต้องเข้าไปถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราเน้นในครึ่งปีหลังครับผม
ครับ นี่แหละครับเคล็ดลับจากผู้บริหาร Mazda นะครับทั้งเรื่อง Product เองนะครับโดดเด่นมากนะครับกับเครื่องยนต์ดีเซลรวมถึงครึ่งปีหลังนี้ก็ยังมีกิจกรรมการตลาดดีๆนะครับรวมถึงการสื่อสารการให้ความรู้ในหลากหลายแง่มุมให้ลูกค้านะครับนี่ครับเป็นเคล็ดลับที่ทำให้ Mazda ยอดขายเติบโตสวนตลาดครับวันนี้ขอบคุณพี่ธีครับ
ขอบคุณครับ
โอ้นั่นก็เป็นสิ่งที่นะครับคุณโก้ได้ไปสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารมาก็จะเห็นว่าทิศทางของ
ครับก็ชัดเจน
Mazda เนี่ยไม่ธรรมดานะ
คือตัวทีมผู้บริหารเห็นเห็นคนสัมภาษณ์ไหมฮะหล่อเหลานะฮะ
ฮะฮะโอ้โหสุดยอด
นางหนุ่มแน่นนะฮะเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็มองไปถึงการโครงสร้าง คือ Mazda นี่เขามีอะไรนี่พูดถึงหลังบ้านแล้วนะคุณผู้ชมพูดถึงหลักการทำงานการบริหาร
ฮะ อ่า
ของสำนักงานมาสด้าเซลประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับมีเขามีคอนเซปต์อะไร
อืม
One Mazda One Team
โอ้โห
คือความเป็นหนึ่งเดียวกันอะคือบุคลากรในองค์กรก็มีความสำคัญนะครับพนักงานนะครับ
อืม ครับ ครับ
คือเขาสามัคคีรักใคร่กันมากเลยนะครับอย่างเนี้ยอย่างคุณธีร์เพิ่มพงษ์พันธ์นี่ก็ยังเป็นคนหนุ่มไฟแรง
อืม ผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงได้ข่าวว่าเขายกทีมเลยเหรอยกทีมใหม่เลยเหรอ
คือล่าสุดนี่ยิ่งยิ่งมีความชัดเจนเข้าไปอีกว่า
อ่า ฮะฮะ
ถึงการบริหารที่มันแบบดูมีกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น
ครับ
นะครับก็คือท่านประธานนะครับ
อืม
ทาเกะซังจากญี่ปุ่นเนี่ย
ฮะ
ก็หมดเวลาแล้ว
อ๋อ
กลับไปที่ญี่ปุ่นแล้ว
กลับประเทศญี่ปุ่น
ใช่แต่น่าสนใจคือ คนไทยครับ
ครับ
นำคนไทยขึ้นมานั่งเป็นประธานแทนนะ
อืม เป็นคนไทย
เป็นคนแรก
อ่า
ของมาสด้าเซลประเทศไทย
โอ้โห
ที่มีประธานเป็นคนไทย
โอ้เหรอครับ
นะฮะก็นึกว่าบริษัทญี่ปุ่นหลายบริษัทนะครับที่มา
อืม ใช่ใช่ใช่
ลงทุน
ครับ
นะครับดำเนินธุรกิจในประเทศไทยส่วนมากก็เป็นประธานญี่ปุ่นทั้งนั้นอ่ะ
ฮะ
นะฮะ บี เอ็ม Benz ก็ประธานเยอรมันทั้งนั้นอ่ะนะครับ
อ่าอันนี้ท่านนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็
คุณชาญชัยตะการอุดมสุขครับอ่า
ครับ ท่านบอกว่าท่านก็คลุกคลีอยู่กับแวดวงนะฮะ ยานยนต์ผลิตรถยนต์ มาสด้า มาตั้งแต่นู่นเลยนะฮะ ยุคก่อสร้างโรงงานออโต้อัลลอยแอนส์อัลลอยแอนส์ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ฮะ Auto Alliance เอ เอทีเนี่ยเป็น
ออโต้อัลไลแอนส์ เอเอ ทีอืม
อ่าเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ของ Mazda กับ Ford ร่วมทุนกัน
อ๋อ
แต่คุณชาญชัยเนี่ยไปเริ่มดูจากตรงนั้นก่อน
ครับ
คือดูตั้งแต่กระบวนการผลิตก่อนอะ
โอ้โห ตอนแรกเลย แล้วก็มีประสบการณ์มาจากตรงนั้นในกว่า
ฮะ
ยี่สิบ ปีนะฮะเขาบอกว่าคุณชาญชัยเนี่ยเป็นผู้บริหารก็ร่วมงานกับ
ครับ
Mazda มาตั้งแต่ยุคเริ่มเริ่มการก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นผู้การผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ ก็โอ้โหถือว่าเป็นผู้บริหารที่มีภารกิจสำคัญที่แข็งแกร่งทีเดียว
อืม
ซึ่งคุณชาญชัยเนี่ยนะครับเขาก็วางวิสัยทัศน์ของ Mazda ไว้อย่างสำคัญเลยทีเดียวว่า
ครับ
ผมจะนำ Mazda ไปสู่ความสำเร็จนะครับ
อืม
บอกว่ามี ห้า อย่าง หนึ่ง สร้างแบรนด์ให้เป็นแบรนด์หนึ่งเดียวที่ถูกเลือก คือการพัฒนาคุณค่าแบรนด์ในทุกด้านให้ลูกค้าสามารถรับรู้แล้วก็สัมผัสได้
ก็เนี่ยเป็นเหตุให้ยอดขายยังดีเห็นไหม
โอ้โหสุดยอดนี่คือการสร้างแบรนด์
นี่คือเขาก็ นี่คือวิสัยทัศน์ท่านแต่ว่าก็ทำกันมานานแล้วล่ะข้อนี้อ่า
อ๋อแต่นี่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
กับ
ข้อ สอง คือการทำงานแบบไร้รอยต่อ seamless
ฮะ
ทุกภาคส่วนนะทั้งส่วนการขาย การบริการหลังการขาย การผลิต รวมถึงการทำงานร่วมกับผู้จำหน่าย
กับ
เขาบอกว่าตามคอนเซปต์ที่คุณโก้บอกไปนะครับ ก็คือ One Mazda One Team นั่นแหละ
อืม
นี่คือคือข้อ สอง ข้อ สาม เขานำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย บอกว่าทุกๆปีเลยนะ เพื่อสร้างความแตกต่างในตลาดนะครับ โดยคุณชาญชัยบอกว่า Product and Technology Enhancement เนี่ยนะครับ มีระดับคุณภาพมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกหรือว่า
นี่สัญญา
ฮะ
สัญญาแล้วนะฮะว่าจะเปิดตัว Product ใหม่เทคโนโลยีใหม่ทุกปี
ใช่เขาบอกแล้ว ว่าจะเปิด ทุกๆปี
อ่า
อย่างที่คุณชาญชัยเขาบอกว่า global platform global standard
ครับ อืม
ระดับโลกเป็นยังไงเหมือนกันประเทศไทยก็ได้รับเทคโนโลยีเดียวกัน
เหมือนกันทั่วโลกอ่ะ มาเร็วด้วยเมืองนอกเปิดไปไม่นานต้องมาขายเมืองไทยแล้ว
ถูกต้อง ขายเร็วมาก
อันนี้เป็นคร่าวๆของเป้าหมายวิสัยทัศน์ของคุณชาญชัยท่าน
ใช่ครับแล้วก็ อีกสองข้อข้อสี่บอกว่าจะขยายพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้จำหน่ายนะครับ
ฮะ
แล้วก็ข้อห้าบอกว่าจะผลักดันให้ผู้บริหารคนไทยเห็นไหม
นี่ไง
แล้วก็พนักงานทุกคนเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เข้าใจการตลาดครับ
ครับแล้วก็แต่งตั้งนะครับเปิดตัวทีมงานคุณภาพนะครับเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นเนี่ย
แม่ ครับ ครับ
เข้ามาดูแลในส่วนต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการ
โอ้โห
ขับเคลื่อนธุรกิจที่น่าสนใจมากแล้วก็ดูกระปี้กระเป๋ามากๆนะครับแล้วก็
อืม ฮะ
มันส่งผล ให้เห็นแล้วกับยอดขายที่เมื่อสักครู่สัมภาษณ์คุณทีมานะครับว่ายอดขายมาสด้ายังเติบโตมากๆอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมขอแตะไว้นิดนึงนะฮะมีคนถามกันมาเยอะนะครับคุณโก้เป็นยังไงอีซูกับมาสด้าเห็นบอกว่าร่วมมือกันทำ
อืม ครับ ฮะ อืม อ๋อ
ปิกอัพนะครับคือเดิมเนี่ย
เออถึงไหนแล้วฮะ
มาสด้า
ครับ
กับ Ford เนี่ยเขา เมื่อก่อนเลยก็มีการถือหุ้นซึ่งกันและกันอยู่นะครับหมายถึงตอนฟอร์ดรุ่งเรืองเนี่ยนะฮะ
ฮะ
ฉะนั้นความร่วมมือในการดำเนินธุรกิจมันก็มีหลาย ๆ ส่วนที่แชร์ร่วมกันนะครับอย่างปิกอัพที่ผ่านมา
อืม ฮะ
สอง โมเดลเป็นต้น
ฮะ
นะครับก็คืออ่ะอย่าง Ranger ตัวใหม่เนี่ยนะครับ
อ๋อตัวเรนเจอร์
ก็คือเป็น lead ในการ ทำเนี่ยจาก Ford
อืม
ครับ Ford เนี่ยเป็นผู้ทำที่ตัวที่เราใช้ใช้อยู่นี่นะฮะ Ranger กับ
ครับครับ
บี ที ห้าสิบ
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ Ford เป็น lead แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ บี ที ห้าสิบ ก่อนหน้านั้นก็อันนั้น Mazda เป็น lead นะครับเครื่องยนต์ Mazda ผู้ที่เห็นภาพถึงความร่วมมือร่วมกันระหว่าง
อืม อ่า
Mazda กับ Ford
อ่า
แต่ล่าสุดพอมันถึงจังหวะหนึ่งจุดหนึ่งนะครับก็ไม่ได้ไปด้วยกันแล้วนะครับคือเขาพยายามเริ่มแยกแยกแยกกันมาเยอะแล้วแต่ในส่วนของตะเกียที่เราคุยกันเรื่องโรงงาน
อ๋อ ครับ
Auto Alliance นะครับโรงงานประกอบรถยนต์นั่นยัง ยังถือหุ้นครึ่งครึ่งนะครับ
อ๋อ
ก็คือต่างคนต่างผลิต
ครับ
แบ่งกำลังการผลิตไปปีนี้ผลิตกี่คันปีนี้ผลิตกี่คันนะครับ
อืม อืม
ซึ่งตรงโรงงาน Auto Alliance ระยองเนี่ยเดี๋ยวต่อไป Mazda เนี่ยก็จะผลิตแต่เก๋งอย่างเดียว
อ๋อเหรอฮะแยกไปเลย
นะครับเพราะยอดขายดีมากไง
อ๋อ
ผลิตแต่เก๋งอย่างเดียวนะครับแล้ว
ฮะ
Ford เนี่ยก็จะมีผลิตปิกอัพด้วยผลิตเก๋งด้วยก็พวก Fiesta อย่างเงี้ยนะฮะแต่เขามีโรงงานใหม่ของ
ฟอร์ด อืม อืม อ๋อ
Ford
อ๋อ
อีกโรงงานหนึ่ง
ฮะฮะ
นะครับ ก็ไอโรงงานใหม่ของ Ford นั่นนะก็จะไปรองรับผลิตโฟกัสแล้วก็ผลิต
อ่า
Ranger ได้ได้ระดับหนึ่งนี่เป็นการแบ่งสรรปันส่วนกันคร่าวๆนะครับ
อ๋อ ครับ อืม อืม
แต่ในส่วนของ Pick Up โมเดลใหม่ของ บี ที ห้าสิบเนี่ยแน่นอนแล้วว่าไม่ได้ไปด้วยกันกับ Ford
อันนี้ก็คือแยกเลยชัดเจน
นะครับ ใช่ Mazda ก็เลยต้องไปหาพันธมิตรใหม่สุดท้ายนี่เป็นระดับ
ครับ
global policy นะครับก็คือได้
ครับ
Isuzu
อ๋อลงตัวกับอีซูซุครับ
ก็คือ Isuzu จะเป็นผู้พัฒนาให้ผมมีโอกาสไปถามท่านประธานตรีเพชร Isuzu เซล
อ๋อครับ
ท่านก็บอกว่าขอย้ำเลยว่า จริงๆไม่ใช่เป็นการพัฒนาร่วมกัน
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ท่านท่านพูดให้ชัดเจนไม่ใช่เป็นการพัฒนาร่วมกันแต่เป็นการที่
เหรอฮะ
Mazda ไปจ้าง
จ้างผลิตเหรอ
Isuzu ให้ผลิตให้
อ๋อ
ฉะนั้น Mazda อาจจะเพิ่มออปชันนู่นนี่นั่นได้นะครับ
อือฮึ อ่าฮะให้อีซูซุผลิต part ให้ ชิ้นส่วนผลิตทั้งคันเลยเหรอฮะไม่ใช่เฉพาะชิ้นใดชิ้นหนึ่ง
คือผลิตทั้งคันอะ ผลิตทั้งคันนะฮะ ไม่ฮะแต่ว่าการออกแบบต้องต่างไปไง
อ๋อก็คือออกแบบตามสไตล์
ก็ ตามสไตล์ Mazda นั่นแหละ
อ่าแต่ว่าให้โรงงานของอีซูซุเป็นคนผลิต
นะครับ ใช่ ใช่โรงงานอีซูซุประเทศไทยนี่แหละฮะผลิตขายให้นะครับเพื่อทำตลาดในประเทศแล้วก็ส่งออกแต่ว่าบริษัทขายอย่างตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับต้องพูดว่าเป็นบริษัทขายบริษัททำตลาดเพราะว่ามันจะมีโรงงาน
อืม ฮะฮะ ฮะ ครับ ครับ แยกกัน
ที่เป็นของอีซูซุอีกส่วนหนึ่งตัวบริษัทขายนี่เขาบอกว่า
ครับ
ย้ำอีกทีนะ
ฮะ
ให้ชัดเจนว่าไม่ได้เป็นการพัฒนาร่วมกัน
อ่า คือไม่ได้ออกแบบด้วยกันไม่ได้ช่วยกันอ่า
เหมือนกับที่ผมเล่าเออเหมือนกับที่ผมเล่าไปว่า Ford กับ Ford ช่วงนั้นๆนั่นก็คือมีการร่วมมือกันคุยกันอยู่นะครับแล้วก็แยกกันออกแบบแต่ว่าอีซูซุนี่บอกดีลเนี้ยที่บอกว่าปิกอัพ
อ่า อ่า อืม ครับ ชัดเจน จะมา
อีซูซุปิกอัพมาด้าเนี่ยเป็นการที่มาสด้านะครับคุยกันระดับโลกว่าจะ
ครับ
จ้างให้อีซูซุผลิตให้ก็คือตกลงเรื่องการออกแบบกันมาแล้วล่ะนะครับหน้าหน้าตาต้องต่างกันแน่ๆนะครับแต่ว่าโครงสร้างหลักๆอย่างพวกเครื่องยนต์เกียร์อะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
ก็เป็นระบบขับเคลื่อนเหมือนกันนะครับภายในนี่ก็อาจจะเป็นแบบอีซูซุเลย
อืม อ๋อใช่ฮะ
นะครับภายในนี่อาจจะตกแต่งไม่ได้
อ๋อ
แต่ว่ามีเพิ่มเติมออปชั่นนู่นนี่นั่นได้นะครับส่วนระยะเวลาการทำตลาดเนี่ยก็
เออ
รอให้ บี ที ห้าสิบ โมเดลนี้ ปลายปลายอายุนะครับอาจจะอีกสัก สองปี นะครับเป็นอย่างเร็วอ่ายังยังพอไปได้อยู่นะครับ
ยังได้อยู่อ่า ครับครับ
ก็พอเป็นโมเดลใหม่มา เดี๋ยวมาลองดูกันครับดีลนี้น่าสนใจ
อ่า ใช่นั่นก็เป็นทิศทาง
สำหรับ ครับ
นะฮะในอนาคตที่เราจะต้องมองไปข้างหน้านะฮะถึงทิศทางตลาดรถบ้านเราก็น่าสนใจกันอยู่เพราะว่าแฟนๆบ้านเราก็มีการใช้เยอะทั้งเก๋งแล้วก็กระบะนั่นแหละเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าจะกลับมาพร้อมกับการ
ครับ
test drive แน่นอน Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวกลับมาครับ